แล้ววิอยากทราบว่าผลเสียถ้าเป็นโรคกรดไหลย้อนจะมีผลเสียกับร่างกายยังไงบ้างคะ
อืม
ก็อันแรกก็คือทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยแย่ลง
ค่ะ
ครับ
จากการที่เราทานอาหารแล้ว มีความสุขสบายดีกับมีอาการแสบร้อนท้องหรือว่าเจ็บคอบางคนที่
ค่ะ
มีอาชีพต้องใช้เสียงอย่างคุณวิเนี่ยถ้าเกิดเป็นกรดไหลย้อนเสียงแหบเนี่ยจะแย่เลยครับ
อ่า ไม่ได้เลย ทำงานไม่ได้เลย
ครับ
ครับทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ทั้งคุณภาพชีวิตจะแย่หมด
ค่ะ ใช่ <laughs> แย่หมดค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นก็คืออาการรบกวนอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้ามีกรดไหลย้อนเยอะๆแล้วไม่ได้รับการรักษา
ครับ
ค่ะ
จะมีหลอดอาหารอักเสบ
อืม
พออักเสบมากๆเนี่ยถ้าไม่รักษาอีกก็จะทำให้หลอดอาหารตีบ
ครับ
เพราะว่าพออักเสบแล้วเนี่ยมีแผลแล้ว
อืม ครับ
ร่างกายเราจะเกิดกระบวนการซ่อมแซม
ครับ
ก็จะทำให้เกิดพังผืดแล้วก็หลอดอาหารตีบได้มีอาการกลืนแล้วติดมีกลืนแล้วเจ็บ
ค่ะ อ
นะครับหรือืว่ามีเลือดออกได้
ม โอ
อืม้
ครับในกรณีที่เป็นเยอะๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ระยะยาวเนี่ยบางคนเป็นติดต่อกัน5ปีหรือ10ปีเนี่ย
อืม
จะทำให้เยื่อบุหลอดอาหารเนี่ยเปลี่ยนไป
อืม
นะครับเป็นเยื่อบุคล้ายๆกับเยื่อบุของลำไส้
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งของหลอดอาหารส่วนปลาย
อ๋อ
อืม
นะครับ
แล้วคนทั่วไปจะสังเกตได้อย่างไรครับว่าเขาเป็นกรดไหลย้อนอยู่เหรอครับ
ครับคือโดยทั่วไปก็ดูจากอาการนะครับอาการที่เฉพาะก็คือว่ามีเรอเปรี้ยว
ครับ อืม
มีเรอเปรี้ยวในคนไทยเนี่ยค่อนข้างเชื่อถือได้ถ้าเป็นบ่อยเนี่ย
อืม
ครับ
มีโอกาสเป็นกรดไหลย้อนได้เยอะ
ค่ะ
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือมีการแสบร้อน
ครับ
ลิ้นปี่แล้วก็ร้าวขึ้นมาที่หน้าอกเนี่ยอันนี้ก็เป็น
ครับ
อืม
อาการของกรดไหลย้อน
ค่ะ
อืมครับ
อีกกรณีหนึ่งก็คือมีอาการทางหูคอจมูกอย่างเช่นเจ็บคอเรื้อรังแสบคอเรื้อรังหรือว่ามีเสมหะมากพูดแล้วเสียง
ครับ อืม ครับ
อืม
หายเสียงแหบ
ครับคือมีต่อเนื่องเลยตลอด
ค่ะ
ครับใช่เป็นเรื้อรังมานานๆแล้วก็
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
รักษาทาง กล่องเสียงอักเสบให้ยาปฏิชีวนะอะไรแล้วไม่ดีขึ้น
อืมครับผม
ดังนั้นเนี่ยโอกาสเป็นกรดไหลย้อนประมาณ 50% อีกกรณีหนึ่งก็คือแน่นหน้าอกโดยที่ไม่ทราบสาเหตุตรวจหัวใจแล้วก็ไม่เจอ
ครับ อืม ครับ
อันนั้นก็มีโอกาสเป็นกรดไหลย้อนได้เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคกรดไหลย้อนหรือเปล่า สังเกตได้ง่ายๆตามอาการดังนี้ครับ ถ้ามีอาการเรอรสเปรี้ยว มีอาการแสบร้อนหน้าอกหรือบริเวณลิ้นปี่ มีอาการทางหูคอจมูกเรื้อรัง เช่นไอเรื้อรัง หรือเจ็บคอเรื้อรัง หรือมีอาการแน่นหน้าอก ถ้าคุณผู้ชมมีอาการตามที่กล่าวมา อาจมีความเสี่ยงเป็นโรคกรดไหลย้อนได้ครับ
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย ปกติอย่างคนไข้ที่มาที่โรงพยาบาลจุฬาของเราเนี่ยก็พบว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเคยรักษาหรือว่าทานยาลดกรดแล้วไม่ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เรามักจะต้องตรวจเพิ่มเติมเพื่อยืนยันว่าเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่า
อืมใช่ คือมีเครื่องมือแพทย์พิเศษใช่ไหมครับ
ครับก็มีเครื่องมือพิเศษ
อืม
ครับ
ก็คือ อาการของโรคกรดไหลย้อนอาจจะเกิดจากความผิดปกติของหลอดอาหารหรือกระเพาะอาหารได้นะ
ครับ
อืม
ครับซึ่งไม่ใช่โรคกรดไหลย้อนจริงๆ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจดูว่าอาการที่คนไข้เป็นเนี่ยเป็นจากหลอดอาหารบีบตัวผิดปกติหรือเปล่านะครับโดยการตรวจดูการเคลื่อนไหวของหลอดอาหาร
อืม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งการตรวจดูการเคลื่อนไหวของหลอดอาหารเนี่ยเราจะใส่สายผ่านจมูกเข้าไปแล้วก็ดูว่า
ครับ
อืม
หลอดอาหารบีบตัวอย่างไรจำนวนพอสมควรเลย ไม่ใช่โรคกรดไหลย้อนจริงเป็นหลอดอาหาร
อ๋อ
อืม
บีบเกร็งบีบตัวผิดปกติ
ครับก็คือต้อง
อืม
ซึ่งการรักษาก็จะไปรักษาเรื่องหลอดอาหารบีบตัวผิดปกติอาการคนไข้ก็จะดีขึ้น
ไปรักษาที่หลอดอาหาร อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็การตรวจอันนี้เนี่ยจะบอกตำแหน่งของหูรูดของหลอดอาหารได้ด้วย
อื
อืม
ซึ่งมันจะมีประโยชน์ในแง่ของการที่เราจะตรวจวัดกรดในหลอดอาหารต่อไปเราจะใส่สายเล็กๆ
ม
ครับ
คล้ายๆเส้นเอ็นเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ผ่านเข้าไปในหลอดอาหารแล้วก็วัดดูปริมาณกรดที่ย้อนเข้ามาในหลอดอาหาร
ครับ อืม
ตลอดเวลา
อืม
24 ชั่วโมง
อา
ค่ะ
ครับใช่
<chuckles> ก็คือทิ้งไว้24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
วันหนึ่งเลยครับจะ
เลยครับ
ก็คือเราต้องอยู่โรงพยาบาล
อย่างงี้เราก็ต้องทานอา
อ๋อไม่ต้องครับเพราะว่าสายนี้จะเป็นสายเส้นเอ็นเล็กๆต่อกับคอมพิวเตอร์เล็กๆแล้วก็พกกลับบ้านได้
ค่ะ โอ้ติดตัว
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือติดตัวตลอดแต่เราก็กินอาหารได้เหมือนเดิม
ใช่พกติดตัวได้ ครับเดินไปเดินมาทำงานได้พูดคุยกับคนอื่นได้ทำ
แล้วคนอื่นเขา
รับประทาน
เขา
ไม่เห็น
อาหาร
จะเห็นไหมคะ
สายเหรอครับ
เขาจะเห็นครับ
เห็นใช่ไหมเอ๊ะมันก็แปลกดีนะครับ
เขาจะ กลับบ้านอย่างเดียวเลย
ครับ
ครับ
ค่ะ อย่างที่คุณหมอได้บอกไปนะคะว่ามีวิธีการสังเกตตัวเองแต่เมื่อรู้สึกว่าเฮ้ยมันรุนอาการอย่างไรที่มันรุนแรงถึงขนาดต้องมาพบแพทย์ล่ะคะ
ครับ อืม
ครับคือจริงๆ กรณีที่คุณมาพบแพทย์เนี่ยก็คือว่ามีอาการอย่างที่กล่าวมาแล้วร่วมกับอย่างเช่นมีการกลืนลำบาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับกลืนแล้วติดพวกนี้บ่งว่าเราจะมีหลอดอาหารตีบหรือว่ามีมะเร็งของหลอดอาหารส่วนปลายได้แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับหรือว่ามี ถ่ายเป็นเลือดมี
ค่ะ
อืม
ซีดซึ่งอาจจะเกิดจากเลือดออกในหลอดอาหารได้
ค่ะ
นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าไม่เคยมีอาการมาก่อนแต่ว่ามาเริ่มมีอาการตอนอายุมากอย่างเช่นอายุ
ครับ
อืม
45-50 ขึ้นไปเนี่ย
อืม
พวกนั้นมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งหรือว่าอะไรในทางเดินอาหารส่วนต้นได้
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับนอกจากนั้นก็ในคนที่ มีการกรดไหลย้อนมานานๆ
ค่ะ
5 ปีหรือ 10 ปีขึ้นไปที่ยังไม่เคยตรวจเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเขาพบว่ามีความเสี่ยงที่จะมีเยื่อบุหลอดอาหารเนี่ยผิดปกติแล้วก็มีความเสี่ยงต่อมะเร็งของหลอดอาหารเยอะขึ้น
ครับ
อืม
อืม
กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยควรจะ มาพบแพทย์เพื่อส่องกล้องดู
ครับ
อืม
ภายในหลอดอาหารแล้วก็กระเพาะอาหารก่อน นอกจากนี้เนี่ยคนที่ มีน้ำหนักลด
ค่ะ
ชัดเจนนะครับลดมากกว่าปกติ
หมายถึง น้ำหนักตัวลดฮวบลงมาผิดปกติเหรอคะ
ครับกินอาหารเท่าเดิมแต่น้ำหนักลด
ครับ น้ำหนักลดอย่างนั้นก็เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นอาการเตือนว่าอาจจะเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งในทางเดินอาหารได้
อืม
นะครับ
อืม
อาการของโรคกรดไหลย้อนในระดับที่ควรมาพบแพทย์เพื่อวินิจฉัย คืออาการดังต่อไปนี้ครับ กลืนอาหารหรือน้ำลำบาก ถ่ายอุจจาระมีเลือดปน มีอาการกรดไหลย้อนตอนอายุมาก ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หรือมีอาการกรดไหลย้อนมาเป็นเวลานาน และน้ำหนักตัวลดมากจนผิดสังเกต ถ้ามีอาการดังนี้ควรมาพบแพทย์ อย่าปล่อยให้มีอาการนานเกินไปครับ อาการของโรคอาจจะรุนแรงขึ้นได้ครับ ในช่วงหน้าเราจะพาไปดูวิธีการตรวจวินิจฉัยโรคกรดไหลย้อนกันครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นรายการนะครับ ผมมีอาการคล้ายๆว่าจะเป็นโรคกรดไหลย้อนเหมือนกัน ตอนนี้ผมเลยได้โอกาสดีขอตรวจวินิจฉัยกับคุณหมอสุเทพซะเลย ว่าอาการของผมจะเป็นโรคกรดไหลย้อนจริงๆหรือเปล่า อย่างที่คุณหมอบอกนะครับว่ามีการตรวจโรคกรดไหลย้อนด้วยนะครับ
ใช่พี่นัทก็เป็นอาจจะเป็น
น่าจะเป็นครับ แล้วก็อยากจะตรวจดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับว่ามันเป็นแผลอยู่ในข้างในเป็นยังไง
อืม อืม กระเพาะ อ่าก็คือให้คุณหมอตรวจ
นะครับ ครับผม
ค่ะ
คุณหมอครับมันต้องตรวจยังไงบ้างครับ
ครับก็คือก่อนอื่นเนี่ยคนไข้ต้อง
ครับ
งดน้ำงดอาหารมาก่อน6 ชั่วโมง
ครับ 6ชั่วโมงนะครับ
อืม
ครับเพื่อให้กระเพาะเนี่ยว่างไม่มีอาหารอยู่
อันนี้ ตอนนี้ผมได้อยู่นี่ปากแห้งเลยครับ
เพราะอะไรคะ
ครับ ก็ตอนเราตรวจจะได้ไม่มีอาการอาเจียน
อ๋อ
อาหารออกมาในบางคนเนี่ยจะมีขย้อนอาเจียนออกมาได้ระหว่างตรวจ
ครับผม ใช้เวลาตรวจประมาณ
ก็ประมาณสัก20นาที
20 นาที
ครับ 20 นาทีนะ
ก็คือมีใส่อุปกรณ์เข้าไปทา
ใส่สายเข้าไปทางจมูกครับ
ครับทางจมูก
งจมูกแล้วก็
แล้วเข้าไปในหลอดอาหารที่เราจะตรวจนี่คือการเคลื่อนไหวของหลอดอาหารว่าปกติ
ครับ ครับ
ค่ะ
หรือผิดปกติอย่างไรบางคนเนี่ยมีอาการของกรดไหลย้อนแต่
ค่ะ
ครับ
ว่า
อืม
สาเหตุเนี่ยอาจจะไม่ใช่จากกรดไหลย้อนอาจจะเกิดจากการบีบตัวของหลอดอาหารที่ผิดปกติซึ่งทำให้เกิดอาการคล้ายกรดไหลย้อนได้
อ๋อ ครับคือดูสาเหตุเบื้องต้นที่ชัดเจน
ครับใช่
นะครับ
อืม
นะครับ
งั้นเริ่มเลยค่ะคุณหมอขั้นตอนแรก
ครับ
ครับ
ต้องทำยังไงบ้างครับ
พี่นัทต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็คุณนัทก็ต้องนอนราบก่อนครับนอน
นอนราบนะครับ
ราบ
ราบ
ได้ครับ
ครับ
เพราะผมนิดนึงเพราะผมนิดนึง
อ่ะพี่นัท โอ้โห
อันนี้กลัวจริงๆนะครับกลัวจริง
อ่าครับ ครับ
มันจะเจ็บไหมคะคุณหมอ
ๆจะเจ็บไหมครับคุณหมอ
จะไม่ค่อยเจ็บจะระคายเคืองเฉยๆ
ระคายเคืองเฉยๆนะครับ
ครับใช่
อะไร ก็เหมือนกับมีอะไร
ผมเชื่อหมอนะครับ
คุณหมอคะอุปกรณ์อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นสายตรวจดูการบีบตัวของหลอดอาหาร
ครับ
ค่ะแล้วมันเป็นซิลิโคนเหรอคะ
นะครับ ครับเป็นซิลิโคนและค่อนข้างจะนิ่มโอเคครับ
อ๋อ เริ่มเลยค่ะคุณหมอค่ะ
เหมือนจะไม่พร้อมครับแต่ว่าต้องทำแล้วล่ะ
ครับอาจจะต้องคัดบางตอนนะ
ครับ
อาจจะ
ขอจมูกขวาแล้วกันนะ
ครับครับ
จมูก
ครับจะรู้สึกระคายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ วันนี้ลงไปในคอแล้วครับคุณนั้นอาจจะรู้สึกว่าอยากขย้อนนะครับพอเข้าไปที่คอ
อืม
ครับตรงนี้เป็นตอนที่ยากที่สุดนะถ้าไม่มีขย้อนเนี่ยก็จะดี ตอนนี้พอลงไปที่หูรูดหลอดอาหารส่วนบนแล้วครับคุณนั้นต้องช่วยกลืนนิดหนึ่งครับ กลืนดีครับอีกทีครับ
อืม
รู้สึกจะไม่ยากสำหรับคุณนั้นนะครับมันลงเข้าหลอดอาหารไปแล้วครับ
โอ้ยเก่งมาก อ๋อนี่คือเข้าหลอดอาหารแล้วเหรอคะ
ครับไม่มีขย้อนเลยครับดีมากอันนี้ถึงหูรูดหลอดอาหารส่วนล่างแล้วนะครับเราลงกระเพาะไปแล้วครับอีก5เซนครับ
อืม
เสร็จแล้วครับ
ค่ะพอหย่อนสายเข้าไปในจมูกพี่นัทแล้วลำดับต่อไปจะทำอะไรคะคุณหมอ
เราก็จะ ค่อยๆตรวจดูการทำงานของหลอดอาหารขั้นแรกเนี่ยเราจะดูหาตำแหน่งของหูรูดของหลอดอาหารก่อน
ค่ะ อื
นะครับโดยเราค่อยๆดึงสายช้าๆขึ้นมาแล้วก็ดูว่าเวลา
ม
สายเนี่ยผ่านหูรูดของหลอดอาหารเนี่ย
ค่ะ
ตัววัดแรงดันมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงให้เราดูได้ว่าตำแหน่งหูรูดหลอดอาหารเนี่ยอยู่ตรงไหนและแรงบีบตัวเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ทำให้เราเห็นเป็นกราฟได้
อ๋อ
ตอนนี้เราจะเห็นเนี่ยเป็นเวฟของการบีบตัวของหลอดอาหารนะครับจะเห็นว่าหลอดอาหารคุณนั้นเนี่ยบีบตัวไล่ลงมา
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นหูรูดหลอดอาหารส่วนล่างนะครับ ข้างล่างนี้อยู่ในกระเพาะอาหาร
อืม ค่ะ
รู้สึกหูรูดคุณนั้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 44 43 เซนนะครับ จะเห็นว่าตอน 44 เนี่ยจะเริ่มมีแรงบีบตัวน้อยๆ ที่ channel อื่นเนี่ยจะอยู่ที่ 0 ครับ
อ๋อ จะยังไม่มีอื
อันนี้จะมี
ม
เดี๋ยวหมอจะให้กลืนน้ำนะครับ ดูการบีบตัวของหลอดอาหารตอนกลืนของเหลว แล้วก็เราจะให้น้ำครั้งละ5
อ๋อ
ซีซีเนี่ยให้อมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หมอบอกให้กลืนเมื่อไหร่ค่อยกลืน แล้วก็ถ้าช่วงไหนที่ไม่ได้บอกให้กลืนพยายามอย่ากลืนนะครับ
อืม
ครับ กลืนเลยครับ ตอนกลืนหลอดอาหารหูรูดก็คลายดีนะครับปกติ
อันนี้ใช่ไหมคะเส้นนี้อ๋อ
ครับใช่ จะคลายเพื่อเปิดตัวให้อาหารเข้าไปในกระเพาะ
อ๋อคุณหมอคะผลตรวจของพี่นัทถือว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ที่ดูนี้กลืนมา 4-5 ครั้งนี่ก็บีบตัวทุกครั้งเนี่ยปกติดี
ค่ะ
จะเห็นว่าเวลากลืนปุ๊บหลังกลืนก็จะมีหลอดอาหารบีบตัวไล่จากข้างบนนะครับ ลงมาข้างล่างช้าๆครับ
อ๋อ
แล้วก็สอดคล้องกับหูรูดหลอดอาหารที่คลาย
ถ้า10ครั้งปกติถือว่าพี่นัทเป็นโรคกรดไหลย้อนไหมคะอย่างนี้
นะครับค่อนข้าง อันนี้จะเป็นการบีบตัวของหลอดอาหาร ก็แสดงว่าหลอดอาหารเขาดี แต่ว่าเรื่องกรดไหลย้อนจะมีหรือเปล่าเนี่ยต้องใส่สายวัดกรด
อื ม อืมก็ต้องเป็นอีกวิธีอีกขั้นตอนหนึ่ง
เป็นอีกวิธีหนึ่งใช่ครับ
ค่ะ